ไปติดตามกิจกรรมของจิตอาสาที่จังหวัดอุดรธานีกันต่อครับ ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดอุดรธานี ร่วมกับศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอเมืองอุดรธานี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่สวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา หมู่ที่ สิบ ตำบลบ้านจันทร์ อำเภอเมืองอุดรธานี นายราชันสุนหัว ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดอุดรธานี นำจิตอาสาพระราชทาน และประชาชนจิตอาสาอำเภอเมืองอุดรธานี ประกอบพิธีถวายราชสักการะ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงออกถึงความจงรักภักดี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยวันนี้นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี และผู้ร่วมกิจกรรมจิตอาสา ได้ร่วมกันปลูกต้นรวงผึ้ง ซึ่งเป็นต้นไม้ประจำรัชกาลที่ สิบ และปลูกต้นทองอุไรรวม เจ็ดสิบสาม ต้น พร้อมปล่อยพันธุ์ปลา สองแสน ตัว ปล่อยพันธุ์กุ้งก้ามกราม สี่หมื่น ตัว ลงหนองกลิ้ง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดอุดรธานีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมกันดำเนินการจัดขึ้นเพื่อสนองพระราชปณิธาน พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระราชทานโครงการจิตอาสาเพื่อให้ชุมชนสังคมเกิดความรักความสามัคคี รู้จักเสียสละโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ผ่านการร่วมกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปัน ตลอดจนเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่า ได้แสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ